สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ เมื่อวานเราหายไปวันหนึ่งนะลูกเนาะ เมื่อวานครูไปไหนนะครูไปธุระไม่บอกว่าธุระอะไร ธุระด่วนทำงานไม่ทัน <laughs> วันนี้ก็เลยแบบโอเคมาเจอกันเหมือนเดิมนะเวลาเดิมคือ 10 โมงเช้านะลูกเลทไปนิดนึง
เมื่อวานครูไปไหนนะ
โอเค
ไปธุระ ไม่บอกว่าธุระอะไร
เช็คเสียงเองไม่ต้องรอใครเช็คให้ ตามมาค่ะ มา ทุกคนวันนี้นะคะสัญญาณนะคะสัญญาณที่จะบอกว่าเรากำลังจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวครูถอยก่อนนะ โอเคกล้องจะได้อยู่ไกลๆกูหน่อยสัญญาณบอกเหตุแล้วกันว่าชีวิตของเรากำลังจะดีขึ้นทุกคนลองสังเกตซิช่วงไหนที่รู้สึกว่ารู้สึกมีแรงบันดาลใจรู้สึกว่าต่อจากนี้ไปอ่ะชีวิตฉันจะดีขึ้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับอารมณ์ความรู้สึกของเราบ้าง ข้างในมันจะเป็นยังไง ข้างในมันจะตื่นเต้นแปลกๆถูกไหม ทุกคนเข้าใจคำว่าตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นจะ ตายแล้วก็ไฟจะช็อตอย่างนี้ไม่ใช่นะ ไฟไหม้อิ่มใจนะอันนี้ตื่นเต้นไม่ดีค่ะไม่ควรนะคะหรือแบบ ตายห่าละอีแม่ชอบอู้กำหนึ่งว่าเอา
อ่ำมอกไม่
ถ้าอีแม่เอาไม่ได้โหนหวยพี่ตั้งละ ภาษาภาคเหนือเวลาแบบอุทานตกใจเนาะอันนี้ตื่นเต้นได้ไม่ดีอีจวงเอาเนี่ยภาษาภาคเหนือเขาจะพูดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นภาษาภาคกลางตายห่าแล้วแม่มึงหรือเชี่ยอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่บางทีก็เชี่ยดีนะ สมมติว่าครูไลฟ์แล้วยอดแตกแตนมากครูก็อุทานเชี่ยเหมือนกันนะอันนี้เป็นอุทานคำอุทานที่ไม่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะแต่ว่ามันติดนิสัยโอเคปะเชี่ยหน้ามันจะแตกต่างกันนะแต่ถ้าเชี่ยไม่ดีทำไงคะเชี่ยอย่างนี้เลย เอา ค่ะตายห่าแล้วไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ควรจะตื่นเต้นด้านดีตื่นเต้นด้านดีเป็นยังไง ตื่นเต้นด้านดีคือเมื่อกี้นะครูบอกเด็กๆว่า เด็กๆเด็กสองตัวนี้นะครูเคยสัญญามันไว้ละครูขอโทษนะที่ครูต้องพูดตามตรงไม่ใช่รักลูกไม่เท่ากันนะลูกไอ้สองคนเนี่ยมันใช้มันสมองเยอะแล้วมันก็ชอบเที่ยวแล้วมันก็ซื้อกระเป๋ามากดดันครูละกระเป๋าใส่เสื้อผ้าใหม่มาซื้อมาหลายเดือนแล้วลูกแล้วครูก็เลยบอกมันว่า ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะลูกเราทำงานเยอะมากด้วยเป็นการงานใช้สมองทุกคนเหนื่อยเหมือนกันแหละแต่ไอ้สองตัวเนี่ยจะเหนื่อยเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีอะไรให้จัดการเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอด เรื่องของไลฟ์สดเรื่องของบัญชีครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดือนธันวา ครูจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่ไม่ได้ฟรีนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องตกใจอีสองตัวนั้นไปฟรีทำไมพี่ตุ้มแม่งลำเอียงไม่พาพี่ไปจ่ายตังค่ะ แต่อาจจะผ่อนเอาอะไรเงี้ยไปบอกเปิ้ลหมดเดี๋ยวเปิ้ลหูว่าสูงมีตังค์นะ พอได้ยินคำว่าแม่จะพาไปญี่ปุ่นลูกรู้สึกยังไง
ใจฟูตื่นเต้น
ใจฟูตื่นเต้นไหม รู้สึกซูซ่าไหมลูก <laughs> ญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครูยังขนลุกเลย และครูได้พาวางแผนแล้ว ว่าช่วงนี้เราไปไหนไม่ได้ทั้งหมด3คนหายตัวไปไม่ได้เพราะว่าเรากำลังทำกิจกรรมใหม่พี่นุ้ยกับพี่น้องกรี๊ดแล้วทุกคนก็จะหัวฟูมากแล้วก็ทุกคนก็จะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดมันไม่ใช่เวลาที่เราต้องไปครูเลยบอก2คนนี้ว่าครูจะไป ต้นธันวาใช่ไหมลูกแต่แล้วครูก็วางแผนไว้แล้วว่า เดือนพฤศจิกาครูจะหนีไปก่อน และครูก็ได้รู้ว่าทัวร์ที่ครูจะไปคือแม่ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยแม่สุภาไม่รู้นะคะ ไปยุโรปค่ะ <laughs> ไปยุโรปเอาลูกไปไม่ได้ค่ะไป7 วันอีจวงดังนั้นค่ะ
พอแม่แล้วดูหน้าแม่
ดูแม่กูสิ ดูหน้ากูก่อนว่าสั้น
เออดูหน้ากู
ครูจะไปอิตาลีกลับไปฟสวิตเซอร์แลนด์ทุกคนไป7 วันทุกคน ครูวางแผนไว้แล้วค่ะว่าพฤศจิครูจะไปนะประมาณต้นพฤศจิโอเคป่ะทุกคนโอเคอนุญาตนะคะ <laughs> มาอนุญาตกูก็จะไปนะจุดนี้คือแบบ มันตื่นเต้นนะทุกคนเวลาเราตื่นเต้นด้านดีเนี่ยเรารู้สึกแบบมันสู้ซ่าแล้วมันจินตนาการมันเห็นรูปแบบขึ้นแล้วว่าเฮ้ยอิตาลีไปเมืองไหนบ้างไปสวิตเซอร์แลนด์ไปเซอร์แมทไปนั่งรถไฟดูภูเขาหิมะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นแบบความรู้สึกมันเป็นยังไงคะตื่นเต้น มโนไปก่อนใช่ไหมพี่น้องพี่น้องจะไปกันยาที่17พี่น้องไปฮอกไกโดไอ้พวกนี้เที่ยวเก่งว่ะ พี่นุ้ยไป
กูกลัว
ฟูกัวนี่ปีบได้ออกสตางค์เนอะเขาออกคนเดียวค่ะเด้อ นี่ปีบเกี่ยวสุขำต้องน้อยอกมองใจ <laughs> ทุกคนไม่ได้ไปฟรีค่ะเขาออกคนเดียวเขาทั้งสิ้น2ตัวนี้ก็ออกคนเดียวและหลังจากนั้นถ้าใครอยากไปเที่ยวแล้วอยากผ่อนพี่ตุ้มจะให้ไปเที่ยวนะจ๊ะ นะแต่หักตังค์นะจ๊ะโอเค <laughs> ยอมไหมคะนะเดี๋ยวเขาอิจฉาว่าเอ้ยอีก2ตัวน้อย2ตัวเนี่ยมันมาทีหลังอย่างได้ไปแอลมันกระสันอยากไปเที่ยวแล้วมันก็พร้อมให้ครูพี่ตุ้มหักตังค์มันแหมมันอยากไป อยากไปไหมอ้วนหมูอ้าวทำไมไม่อยากไปพี่พาไปไหม พี่อ้วนไปเป้าทำไมไม่ไปอ่ะ
เขาก็ลงทุนก็
น้องพิมพ์ไปไหม ทำไมไม่ไปน่ะลูกไปญี่ปุ่นน่ะไปป่ะพี่ตุ้มออกให้ก่อนเอาป่ะ
แล้วก็ผ่อนเอา
โอ้พอนเอาอะเอาป่ะมันแบบไปค่ะบางทีถ้าแน่จริงเขาไปฟรีแหละ <laughs> พาไปเที่ยวทั้งโรงงานไม่ไหวว่ะตอนเนี้ย
ไปตามบ้านของนี่โต๊ะ
ฮะ จะไปก็เขื่อนแม่งัดเนี่ยกะฮะไปก็ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไปตังนอกตังปังล่ะ
เปิดโลกทัศน์ห้อง
โอ้ไปเปิดโลกทัศน์ไอ้หญิงไปไหมลูกอ้าวไอ้นี่ไปไว้วันหลังได้เอามันไปด้วยเว้ยสุข่าวกรุณาแยกแผนกกันด้วย <laughs> มึงปิดทั้งโรงงานไป5 วันบ้าไหวเด้
หญิงไปกูปีได้อยู่
สองคนนี้ไปคู่กันได้อยู่เดี๋ยวเอาทิปหน้า เอา2ตัวนี้ไปก่อนโอเคปะ มีแบบอะไรนะแม่กำลังเสียใจเดี๋ยวนี้แข่งกูดีกูก็ค่อยไปตัวเองก่อนแล้วเวลาเราคิดแบบนี้เราจินตนาการแบบนี้เรารู้สึกตื่นเต้นใช่ป่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีความหวังเนี่ยคือสัญญาณว่าชีวิตเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะถ้าเราไม่ได้ไปเที่ยวเราสร้างความตื่นเต้นให้ตัวเองได้ไหม แต่ถ้าเราไม่มีความตื่นเต้นอะไรกับชีวิตเลยแล้วเราก็แบบคลุกอยู่กับงานตรงหน้าทุกอย่างเลยน้องดีมถ้าแม่ไม่บอกหนูว่าแม่จะพาไปญี่ปุ่นแล้วหนูต้องทำงานแบบนี้ทำงานก็ไม่ทันแม่หนูแบบวุ่นวายมากอย่างเงี้ยหนูก็จะรู้สึกแบบ เมื่อไหร่จะเสร็จวะจริงป่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยใจว่ะโอ๊ยทำไมอันนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้ต้องแก้อีกแล้วเหรออย่างเงี้ยมันมาแล้วมันจะรู้สึก มันจะรู้สึกแบบ ไม่มีแรงบันดาลใจเข้าใจยังว่าทำไมครูพี่ตุ้มชอบเที่ยวเข้าใจยัง เดือนครูบอกพฤศจิครูจะไปใช่ป่ะ แต่ตุลาครูต้องไปทำพาสปอร์ตก่อนนะอีแม่นี่ยังน่ะ
อย่างเขา
นักเรียนสัวเขี้ยวไปโตยแหมอีแม่บิดหน้า เอาเป็นไหมคัดฟันเอาอย่างแปลงไหมคัดฟันหัวเจือกฟาง <laughs> ทุกคนครูพูดถึงเรื่องเที่ยวนะ แม่ไหมขัดฟันเดี๋ยวหนูซื้อให้แม่ อย่ากระนั้นเลยเอาเจือกฟางขัดฟันเดี๋ยวไปว่าโอ้ยป้านี่อันละมาเหลือ
อย่าง
ไอ้นูดคีไปเอามาให้ยายอัน <laughs> เอ็นดูยายเว้ย
กินข้าวอย่างเขานี่ปอดแล้วครู
ตาครูพี่ตุ้มนี่ก็เร็วเห็นไหมเวลาเรามีความหวัง มันจำเป็นจะต้องมีความหวังในชีวิตนะเว้ยไม่งั้นจะใช้ชีวิตไปวันๆเพื่ออะไรวะ กิน ครี่บางคนก็ไม่ได้ปี้แล้วค่ะแล้วก็นอนอย่างเงี้ยเหรออย่างเช่นเนี่ยไม่ได้ปี้ละ <laughs> โสดๆเนี่ยอายุเยอะๆเนี่ยไม่ได้ปี้ละมนุษย์นะกินขี้ปี้นอนหรือบางคนโสดก็ไม่ได้ปี้ละ <laughs> จะใช้ชีวิตอย่างนี้เหรอไม่มีความหวังอย่างอื่นเลยเหรอมันต้องสร้างความหวังให้กับตัวเองถ้าอยากจะมีเขาเรียกว่าเหมือน แรงบันดาลใจความตื่นเต้นด้านดีเราจะต้องมีเป้าหมายเป้าหมายที่ในชีวิตของเราอะหลีกหนีไม่พ้นค่ะ5อย่าง6อย่างของชีวิตใช่ไหมการเงินมีเป้าหมายยังสอนทุกวันมีแล้วนะการงานมีเป้าหมายยัง ฉันจะต้องมีงานทำฉันต้องมีเงินเดือนแล้วเงินเดือนเขาฉันก็จะขึ้นและที่ทำงานก็จะพาฉันไปเที่ยวใช่ไหมปีอุดนี่หวังอย่างเดียวเฮ้ยปีปลาไปแอวต่ำเนี่ยมึงคือจะไปตามกรุงเทพกรุงทามเมืองนงเมืองนอกไปต่ำโมนี่กระแดะอีวะ การเงินการงานความสุขเมื่อกี้ครูพูดเรื่องท่องเที่ยวคือเรื่องของความสุขใช่ไม่ใช่ จริงไหม ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเรื่องความสุขอะความสุขเนื่องจากเรื่องท่องเที่ยวแล้วมีเรื่องอะไรอีก ขึ้นบ้านใหม่มีความสุขไหม อะไรอีกซื้อรถใหม่มีความสุขไหมแต่มันอาจจะเป็นความสุขชั่วคราวนะไม่เกิน3 เดือนอะซื้อรถป้ายแดงมาเดี๋ยวความสุขก็จะหายไปละเพราะว่ารถคันนั้นกลายเป็นรถคันเก่าไปละจริงปะ แต่ความสุขที่แท้จริงของเราอะอยู่ข้างในนะอยู่ในใจเราจริงแต่ครูพี่ตุ้มกำลังพูดถึงว่าอะไรที่มันจะเป็นเป้าหมายของชีวิตเราอะเราห้ามลืมมันนะ ลืมเป้าหมายเราไปแล้วทำให้ชีวิตของเรามันราบเรียบเขาเข้าใจคำว่าราบเรียบใช่ป่ะไม่มีอะไรมากระตุ้นเลยก็อยู่ไปเป็นวันเป็นวันเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีตื่นมากินกินแล้วก็ยักการยักการแล้วก็ปิ๊กไปรับวนอยู่อย่างเงี้ยวนลูปอย่างเงี้ยชีวิตเราจะไม่สดชื่นเว้ย ชีวิตครูพี่ต้องสดชื่นไหม เห็นสดชื่นไหม ตอนมีหนี้มาเขาเรียกว่ามีแบบสรรพากรมาตรวจสดชื่นไหมคะ ก็สดชื่นอยู่ค่ะแต่สดชื่นน้อยลง สรรพากรสวัสดีค่ะขออนุญาตเข้าตรวจนะคะพี่ตุ้มรู้สึกไงตอนนั้น เอาเหมือนกัน <laughs> ตายห่าละเหมือนกันแต่แล้วไงอะเราก็ต้องไปต่อให้ทำอะไรได้บ้างวะฉันจัดการอะไรได้บ้างเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรเว้ยไปต่อเห็นไหมและสร้างเป้าหมายใหม่ทำ สร้างเป้าหมายใหม่การเงินการงานความรักความสุขสุขภาพมีเป้าหมายใหม่ไหม พี่พาดูแลสุขภาพดีๆนะคะตอนนี้หาย 100% ยัง หนังมันหรือยังมาเดี๋ยวเนี่ยหรือว่าลมมันเย็น <laughs> ยังมีน้อยหนึ่งทุกคนล่ะค่ะเวลาอายุ40กว่าต้องดูแลตัวเองขึ้นเป็น2เท่า3เท่า4เท่า5เท่ายิ่ง70กว่าขึ้นไปอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากันมีเป้าหมายที่มีสุขภาพดีไอ้พวกเด็กอะ20กว่ามันยังไม่เท่าไหร่เนาะมันเพิ่งเกิดแหมมันดีดๆควิดๆได้อยู่แต่พอ40อัพเนี่ยทุกคนต้องดูแลตัวเองดีๆนะมันมี4อย่างที่ครูพี่ตุ้มจะเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นของแถมแล้วกันกับไลฟ์นี้นะพูดเรื่องความ การเขาเรียกว่าสัญญาณที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นก็คือ การตื่นเต้นด้านดีเนาะเราจะต้องดูแลนะคะอย่างแรกเลยคือดูแลร่างกายของเราแน่ใจหรือยังว่าทุกวันนี้เราดูแลร่างกายเราดียัง ดีปะ กินดีไหมอีหมูกินข้าวกับอะไรเมื่อเช้าอ่ะ
กินข้าวกับข้าวหัวหมูค่ะ
มีผักไหมลูก
มี
ผักอะไร
แกงหน่อ
แกงหน่ออันนั้นไม่ถือว่าเป็นผักนะนอนนะฮะกินเยอะบดีนะเจ็บหัวเข่านะ กินดีหรือยังเช็คตัวเองนะคะมื้อหนึ่งที่กินผักเบ้ากินไขมันเกินหรือเปล่ากินแป้งเกินหรือเปล่านี่หมายถึงร่างกายนะกินดีนอนดีไหมฮะนอนหลับไหม หลับสนิทไหมลูกกี่ชั่วโมง
แต่คืนนี้รับ9 โมงถึงตี 4อะค่ะ
3 ทุ่มถึงตี 4พอเนาะพอไหม หนูนอนเต็มเวลาไหมลูกเหงาหลับตลอดเวลาที่สวดมนต์เนี่ยเธออะ นอนกี่ชั่วโมงลูก
นอนประมาณ5-6 ชั่วโมง
5-6 ชั่วโมงถ้าเพิ่มได้เพิ่มนะลูกนะเข้านอนแต่หัวค่ำเพราะว่าหนูต้องตื่นเช้า ลูกเล็กๆใช่ไหม2 คนอะไรเงี้ย ควรจะนอนกี่ชั่วโมงทุกคนรู้ปะเนี่ย
7
7 ถึง 8ทุกวันนี้8มันไม่ค่อยได้เราได้7ก็บุญแล้วแหมแต่ไม่ควรจะเป็น5นะลูก5 4นี่ไม่ดีแล้วนะตายเร็วป่วยเร็วถ้านอนไม่ดีนะตายเร็วป่วยเร็วนะคะแม่นี่เนาะเข้านอนเร็วแต่ว่าแม่ตื่นเช้าได้อยู่เกิน7เกิน8อยู่น้องดีมหนูนอนน้อยไปหน่อยนะลูกนะ นับให้ได้7นะ7อัพนะให้ความสำคัญกับการกินการนอนการออกกำลังกาย ออกไหม หมดนี่ใครออกกำลังกายบ้างหมดเนี่ยหมดห้องเนี่ยออกทุกวันมีไหม
มันแยกการไปมาไปมามันก็ออกเหงื่อ
โน ไม่ใช่เธอออกแต่แขนค่ะเธอแพ็คของเธอออกแต่ขานิดๆหน่อยๆอันนั้นคือการเคลื่อนไหวค่ะแต่การออกกำลังกายที่แท้จริงคือการได้หัวใจให้หัวใจมันได้เต้นอะ เต้นแล้วมันทำหน้าที่แบบเต้นเร็วอะนึกออกป้ามันได้ทำงานอะมันเลือดมันได้หมุนเวียนแล้วมันสูบฉีดนั่นคือการออกกำลังกายเธอคิดว่าเธอออกกำลังกายแต่แขนแต่นั่นคือการทำงานที่ทำซ้ำๆซ้ำๆมันจะทำให้ปวดไหล่ปวดนู่นปวดนี่ทำไมครูพี่ตุ้มไม่เป็นอะไรเลย ครูหาเวลาไปออกกำลังกายอย่างน้อยอย่างไม่ไปครูต้องทำแล้วนะประมาณ4วันต่ออาทิตย์ถ้าครูไม่ได้ไปจริงตื่นเช้ามาครูมาสายเนี่ยครูออกกำลังกายที่บ้านละกระโดดตบยืดเส้นยืดสายสควอตหรืออะไรก็ตามต้องออกนะลูกไม่ได้หมายความว่าเป็นเด็กๆแล้วไม่ออกนะมันจะออกข้างๆลูกโอเคป่ะมันจะไม่ได้ <laughs> มันจะไม่สูงแล้วลูกมึง20กว่าแล้วมันก็จะขยายออกข้างๆไอ้นุชรู้ดี ทำงาน1ปีน้ำหนักขึ้นมา10กว่าโล <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะรุ่นคุณยาย70อัพนะคะกินดีนอนดีออกกำลังกายบ้างหายใจอากาศบริสุทธิ์บ้านเราไม่มีปัญหาช่วงนี้เนาะไม่มีควันไม่มีอะไรนะนอกจาก ร่างกายดีแล้วจิตใจดูแลดียัง ไม่เครียด ไม่โกรธไม่โมโหไม่อิจฉาไม่ขี้เหวี่ยงขี้เว้นขี้บนมาเรียนกันทุกวันนี้รู้แล้วเนาะว่าเราต้องดูแลจิตใจของเรายังไงร่างกายกับจิตใจต้องสัมพันธ์กันนะจ๊ะที่รักไม่ใช่ว่าร่างกายดีมากแข็งแรงเวอร์แต่ว่าจิตใจแบบ ทำหน้าแบบนี้ลูกทั้งวันอ่ะ อันนี้เหมือนใจแล้วกันนี่เป็นง่อย <laughs> ทำหน้าแบบเครียดทั้งวันแล้วอย่างเงี้ยเห็นปะเส้นขึ้นครูเห็นเส้นตัวเองขึ้นครูต้องมานวดอ่ะ <laughs> ผ่อนคลายสุชดาเธอมีความสุขมากสุชดาเธอนั้นดึงดูดดีมากเธอแบบดึงดูดทุกอย่างได้คือแบบพยายามนวดแล้วโปรแกรมตัวเองว่าเราผ่อนคลายห้ามเครียดนะ ห้ามให้ตัวเองวิตกกังวลหรือว่ากลัวโดยใช่เหตุนะอายุสั้นถึงอายุไม่สั้นก็ป่วยง่ายนะคะ มีร่างกายแล้วมีจิตใจแล้วมีอารมณ์ค่ะอารมณ์เป็นยังไง เกี่ยวข้องกันกับเมื่อกี้ค่ะเมื่อกี้จิตใจเรื่องของการนั่งสมาธิแล้วก็การคิดบวกด้วยเนาะอารมณ์ก็ต้องเป็นอารมณ์ดีๆถ้าอารมณ์ไม่ดีป่วยง่ายทุกคนว่าเกี่ยวกันปะเนี่ย เกี่ยวไหมอารมณ์ไม่ดีป่วยง่ายจริงปะแม่ว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวมากเลยครูไปเรียนกับหลวงตามาหลวงตามาก็พูดแบบนี้กฎจักรวาลยิ่งแล้วใหญ่เวลาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเซลล์เราเครียดไปด้วยทุกคนมันจะหลั่งสารอะไรที่เป็นสารที่ไม่ดีทั้งหลายแหละก่อให้เกิดอาการป่วยเป็นมะเร็งเป็นเอยได้อย่างเงี้ยก็คือเครียดนั่นเองนะคะที่แม่โสภาเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเลี้ยงลูก3คน ผัวไม่ดีสักคนอีจวงก็เลยเปลี่ยนผัวเยอะ <laughs> เพราะว่าผัวไม่ดี ผัวแบบแต่ละคนเอยใดเพราะว่ามันมีความกดดันอะไรบางอย่างกับจิตใต้สำนึกตอนแกเป็นเด็กแล้วแกก็ไปจำเรื่องที่ไม่ดี ต่างๆนานานี่ครูเป็นผู้วิเคราะห์เนาะแล้วก็รู้ว่าทำไมแม่ถึงป่วยเพราะว่ามันมีความซับซ้อนของจิตใต้สำนึกตั้งแต่เราเกิดอะลูกเราโดนหนู่นนี่นั่นจนเอยไม่พอกินโดนกดข่มทางด้านอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดความเครียดความกลัวความกังวลเนี่ยทั้งหลายทั้งแหล่ก่อให้เกิดโรคเรื้อรัง ไม่เชื่อไปสังเกตตัวเองดูนะถ้าไม่อยากป่วยเรื้อรังนะอย่าเครียด คุมอารมณ์ให้ดีให้ตัวเองพาตัวเองไปอยู่ในอารมณ์ด้านบวกนะคะแล้วก็อันสุดท้ายความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วนะความสัมพันธ์เราดีไหม 5 นาที เช็คความสัมพันธ์สิถ้าความสัมพันธ์ดีอนาคตดี ความสัมพันธ์กับใครลูกผัวดีป่ะลูก ถ้าไม่ดีก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะคือแบบ <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันเยอะปล่อยๆคาๆไว้อย่างนั้นแหละ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานดีป่ะตอนนี้มีเกียรติขี้หน้าใครไหมลูกมีไหม ถ้าเกลียดขี้หน้ากันก็ไม่มาทำงานด้วยกันแล้วเนาะคือแบบจ้างอีวอกนะเข้ากันมาละ กูอยากเข้ากันเลยอยากออกไปเหี่ย เห็นใครก็ไม่ชอบกูดีอยู่คนเดียวใครก็ไม่ดีแต่พวกเราไม่เป็นจะเป็นได้ไงครูอบรมบ่มนิสัยทุกวันเขาเรียกอบรมนี่แปลว่านิสัยไม่ค่อยดีโดนเรียกอบรมอะไรเงี้ย ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นทางบ้านเรานะกับที่บ้านของเรานะลองเช็คซิความสัมพันธ์กับลูกเราดีไหมหญิง ลูกมันน่ารักวันนั้นมาช่วยขัดสระครูพี่ตุ้มนะครูก็ไปเล่นน้ำกับมันนั่นแหละ <laughs> ไปขัดสระไปเล่นน้ำวันนี้ไปดูดน้ำให้ครูด้วยนะดูดน้ำขี้โคลนในสระครูด้วยนะคะ ความสัมพันธ์กับลูกความสัมพันธ์กับสามีความสัมพันธ์กับรูมเมท ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ อะไรอีกสามีภรรยาพ่อแม่ลูกความสัมพันธ์กับญาติดีไหมความสัมพันธ์กับแม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนไหม มีคนที่แม่เกลียดมากไม่อยากเห็นหน้ามันมีไหมดีมาก ใช่บล็อกขว้างถ้าไม่อยากเห็นหน้านะครูใช้วิธีแบบนี้นะไม่อยากเห็น ไม่อยากมีปฏิกิริยาปฏิสัมพันธ์กับมัน เราจะได้ใจบางไงลูกเราจะได้ใจเบาไงบล็อกค่ะไม่เห็นแล้วครูก็คิดว่าความสัมพันธ์ในแบบของครูอะสมมุติเนาะมันไม่ใช่ใน Facebook หรือใน TikTok ทำไงดีคะก็ไม่สนใจมันไง เดินผ่านก็เหมือนไม่มีตัวตนอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่เกี่ยวกับเราเขาทำอะไรก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยเหมือนการบล็อกเขาออกจากชีวิตนะ และนะคะทำความสัมพันธ์ให้ดีกับทุกๆสถานะที่เราเป็นอยู่ลองเช็คสถานะความสัมพันธ์ว่าตอนนี้เราเกลียดใครหรือเปล่า หลวงตามาสอนแบบนี้ว่าถ้าเวลาเกลียดใครนะเกลียดบ่อยๆนะเกลียดเยอะๆแบบไม่ชอบขี้หน้าคนนี้เลยอย่างเงี้ย หลวงตามาบอกว่าให้หายใจเข้าลึกๆทุกคนลองคิดตามครูนะหายใจเข้าลึกๆค่ะ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งนึง อีกรอบนึง ค่อยๆหลับตาลงเบาๆค่ะ คิดถึงใบหน้าของคนที่เราไม่ชอบใจเราไม่ชอบเขาเลยเราไม่รักเขาเลยเรารู้สึกเกลียดรู้สึกไม่พอใจรู้สึกแบบไม่ค่อยดีกับเขาเลยนะคะให้เห็นดวงหน้าของเขานะเห็นเขาหรือยัง ให้ปล่อยความรู้สึกขอให้เธอมีความสุข พูด3 ครั้งนะขอให้เธอมีความสุข ขอให้เธอมีความสุขขอให้เธอมีสุขภาพดี ขอให้เธอมีสุขภาพดี ขอให้เธอมีสุขภาพดีขอให้เธอค้นพบความสงบสุขในหัวใจ ฉันขอให้เธอค้นพบความสงบสุขในหัวใจ ฉันขอให้เธอค้นพบความสงบสุขในหัวใจ ฉันให้อภัยทุกอย่างที่เธอทำกับฉัน ฉันให้อภัยฉันให้อภัย ขอบคุณนะที่มาสอนประสบการณ์ที่ดีบางอย่างให้กับฉันหลวงตามาไม่ได้สอนแบบนี้ 100% นะแต่ครูเสริมให้อ่ะทุกคนลืมตา ความรู้สึกเบาบางลงไหม มันไม่ได้หายไปทีเดียวเว้ยถามว่าครูมีตึงๆกับใครไหมมีแต่ครูทำแบบนี้ 2-3 ครั้งหายไปเลยความตึงอ่ะ กลายเป็นความอยากหยุมหัวแทนเอาไม่ใช่นี่พูดเล่นกลายเป็นว่าเขาก็มีชีวิตของเขาเนาะเราก็มีชีวิตของเราขอให้เขามีความสุขเนี่ยเขาเรียกว่าการแผ่เมตตาอ่ะอีกอย่างหนึ่งการแผ่เมตตานะนอกจากให้คนอื่นที่เราครูแบบเอา advance ให้เรานะนึกถึงคนที่เราไม่ชอบที่นี้ค่ะหลับตาอีกครั้งหนึ่งค่ะนึกถึงหน้าคนที่เรารัก ที่สุดไม่ว่าจะเป็นลูกขอมาคนนึงอะ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นสามีไม่ว่าจะเป็นแม่หรือเป็นพ่อหรือเป็นใครก็ตามอ่ะเห็นใบหน้าเขาไหม เวลาเราส่งกระแสจิตแห่งความรักไปยังใครบางคนเช่นเราหลับตาแล้วเห็นหน้าคนนั้นใช่ไหม เราพูดค่ะขอให้ลูกมีความสุขถ้าเป็นลูก ขอให้แม่มีความสุขถ้าเป็นแม่พูดเหมือนเมื่อกี้เลยนะขอให้เธอมีความสุขถ้าเป็นแฟน3 ครั้งลูกขอให้เธอมีความสุข ขอให้เธอมีความสุขขอให้เธอมีความสุข ขอให้เธอสุขภาพดีขอให้เธอสุขภาพดีขอให้เธอสุขภาพดียิ้มด้วยนะ ขอให้เธอพบความสงบสุขในหัวใจ ขอให้เธอพบความสงบสุขในหัวใจขอให้เธอพบความสงบสุขในหัวใจ อาลืมตา นึกถึงที่คนที่เรารักเบากว่าไหมลูก เห็นอะไรไหมเห็นน้ำหนักไหม เบามากเลยเนาะเบาหวิวเวลารถ นึกถึงคนที่เรารักหรือลูกของเราดวงหน้าน้อยๆของลูกเราแต่ทำไมไปนึกถึงอีคนที่เราเกลียดมันไม่ค่อยไปวะนึกออกปะสังเกตไหมมันไม่ไปว่ะครู นึกถึงหน้ามันก็แบบอยากจะหยุ่มทุกทีอย่างเงี้ยค่อยๆทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันใจเราจะเบามากเลยโอเคป่ะดูแลสี่อย่างนี้ให้ดีคือร่างกายจิตใจอารมณ์แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ว่ากับใครนะและตื่นเต้นหาเป้าหมายใหม่ๆไปเที่ยวมั่งไปพักร้อนมั่งไปผ่อนคลายไปอยู่กับครอบครัวบ้างมิติชีวิตของเราไม่ได้มีเงินกับงานอย่างเดียวนะลูกมันมีความสัมพันธ์มีความรักมีความสุขมีเยอะแยะมากมายก่ายกองมีหลายอย่างมากๆอะไรก็ได้นะคะที่เป็นเหมือนเป้าหมายในชีวิตที่ทำให้รู้สึกว่าเลือดมันสูบฉีดอ่ะมันกระตือรือร้นหลังจากจบไลฟ์นี้นะทุกคนอาจจะไปหาทริปทัวร์ท่องเที่ยวสักทริปหนึ่งหรือว่าเอ๊ะชวนสามีที่รักไปหาป่าด้วยกันดีก้าไปน้ำห้วยไปเซาะป่าดีก้าแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินค่ะ ไปจูนกับธรรมชาติแม่อยากไปไหนบอกนะเดี๋ยวหนูพาไปเพราะว่าหนูจะแวบไปพฤศจิไงหนูจะไปยุโรปโอเคไหมเดี๋ยวทรายก่อนอันนี้วางแผนแล้วไป ธันวาใช่ไหมลูกแม่ไปเดือนไหนแม่ไปเดือนไหน
ไปธันวากับเขา
วางแผนก่อน
จะ
ถ้าเอา
คนพอหลาย
ถ้าแม่ไปได้นะถ้าไปแบบญี่ปุ่นเอาแม่ไปได้อย่าเอาแม่ไปแต่ว่ามันเดินอะ
ไปได้เตียวไปได้
มันเตียวไม่ไหวอ่ะมันเตียวไม่ไหวว่ะแต่เราอู้ไทยพะเลิศอยากเอาแม่ไปมากนะจุดนี้
ต้องฟีดร่างกาย
เอาล้อเข็นไปบอก <laughs> ทุกคนไปหาเป้าหมายในชีวิตนะจ๊ะว่าอยากไปไหนนะและปีหน้าครูพี่ตุ้มจะพาพวกเราไปเที่ยวต้นปีเนาะเราไปเที่ยวกันเนาะโอเคไหมอาจจะแบบลองงานว่างๆอย่างเงี้ยพี่ตุ้มจะจัดทริปทัวร์ให้นะคะไปใกล้ๆก็ยังดีนะพี่อุ๊ดนะโอเคไปหาเป้าหมายที่ไม่ใช่เงินกับงานในชีวิตของเราด้วยเราจะได้มีความตื่นเต้นด้านดีกระตือรือร้นเนี่ยสัญญาณที่บอกว่าชีวิตของเรากำลังจะเปลี่ยนไปเนาะมาเตรียมตัวสวดมนต์นั่งสมาธิกันค่ะ